ฮัลโหลยูกะจัง <laughs> どうソファー。ตรงนี้นะคะก็จะไว้เครื่องซักผ้า อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ก็ อันนี้เป็นแมกเนต แบบนี้ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะคิดว่าเอาขวดแชมพูที่เป็นแมกเนตมาติด เหมือนตามโรงแรม แล้วก็ซื้อแค่ refill มาใส่ อันนี้เปิด ออกมาก็เป็น ทางเดิน จากทางเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนห้องเก็บของ ห้องเก็บของข้างใน ก็ กว้างอยู่อะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นครัวนะคะ ก็ เป็นแบบนี้ ก็มี ที่เก็บจาน เก็บ ช้อนส้อม อันนี้ก็จะเป็น เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ ชัน เครื่องล้างจาน อันนี้คือเขาแถมมาให้ ว่า เป็นน้ำยาที่ใช้กับเครื่องล้างจาน อันนี้ก็เป็น ที่ เก็บมีด นี่ก็มีอีก ก็เป็นประมาณนี้ นะคะ ข้างล่างก็จะใหญ่นิดนึง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ข้างบน ก็มีอีกนะคะ ก็ คิดว่าใช้ได้เยอะอยู่ ตอนเราอยู่อพาร์ตเมนต์ก็คือเราแบบ ซื้ออะไรมาเพิ่มไม่ค่อยได้มาก เพราะว่ามัน ไม่พอ ไปที่ชั้น2กันบ้างนะคะ อันนี้เอาขึ้นมา ชั้น2ปล่อยให้พ่อลูกเขา นั่งพักผ่อนไป อันนี้เป็นเหมือนห้องเล็กๆ ห้องลับ จะเอาไว้เก็บของก็ได้ หรือว่าบางคนเขา ตามที่เซลล์เขาบอกเนาะ บางคนเขาก็เอาไว้แบบ เป็นแบบห้อง home theater ไว้ดูหนังเล็กๆอะไรเงี้ย แบบซื้อโปรเจคเตอร์มา อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พวกคัทเอาท์พวกอะไรต่างๆ ให้อยู่ในนี้ อย่างเงี้ย พอซื้อ home theater มาเราก็มาส่อง ดูฝั่งนี้ อะไรเงี้ยได้ หรือว่าจะเก็บของก็ได้ แล้วแต่ ข้างบนมีแค่2ห้องนอน ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องของ เรา2คนนะคะ ซึ่งก็มีห้องเล็กๆอยู่อีก เนี่ย เขาก็จะเน้นมีห้องเล็กๆเอาไว้แบบเพื่อแบบ เหมือนอยากใช้สอยอะไรที่มันส่วนตัว เช่นแบบ คุณพ่ออาจจะอยากเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็มี แบบลูกนอนไม่อยากเสียงดังก็เข้ามาเล่นเกม ดูฟังเพลงอะไรในนี้ ส่วนอันนี้เป็น walk-in closet ก็คือเป็นแบบ ที่ใส่เสื้อผ้า แขวนเสื้อผ้า วางชั้น วางกางเกง วางอะไรเงี้ย ซึ่งกว้างอยู่ อะไรประมาณ อันนี้ก็ มองไป ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบมุมทำงาน เล็กๆ อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ไปอีกห้องหนึ่ง ก็คิดว่าในอนาคตก็จะให้เป็นห้องของโยกะ ก็ประมาณนี้ ห้องนี้ก็เหมือนจะกว้างกว่านิดนึง เพราะว่าแบบ ไม่ได้มีห้องเล็ก แล้วก็ walk-in closet ก็เล็กกว่า แต่ก็ มีห้องแบบ เขาเรียกอะไร ตู้ใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบบ built in ไว้แล้วสองอันก็คืออันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ ก็คือขนาดกว้างพอๆกัน นี่ค่ะ ก็มีประตูสองอัน แบบนี้ ม่านก็เปิดได้นะคะ แต่ว่า ด้านหลังบ้านเราอะค่ะ เปิดมาแล้ว ก็จะเจอ อพาร์ตเมนต์เหรอ เรียกว่าอพาร์ตเมนต์แหละ อยู่ ซึ่ง ก็ไม่ได้เน้นเปิด ก็ปิดไป ใช่ หรือเปิดแค่นี้ก็ได้ เปิดแบบว่าลบ แสงหรือเปิดให้เอาแสงเข้าแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็หมดแหละ ไม่มีอะไรเดะ อันนี้ เปิด ออกมาจากห้อง living room นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีต้นไม้นิดหน่อย ที่เขามีไว้ให้ ตรงนี้ก็เป็นแบบ เอาไว้ล้างอะไรข้างนอก รดน้ำต้นไม้ ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดี๋ยวตรงนี้ว่าจะเอาแบบ ต้นไม้ดอกไม้มาวางเพิ่ม ตรงนี้ก็อาจจะทำเป็น ปลูกกระเพราอะไร เดี๋ยวว่ากัน ก็เป็นประมาณนี้ ก็ ข้างหน้าบ้านเราก็จะ เดินออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือทางเข้าบ้าน อันนี้ก็เป็น หน้าบ้านโล่งๆไม่มีอะไร ก็จะไม่เหมือน ที่ไทย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ